มาแล้วจ้ากับข่าวฮอตประเด็นดังของวงการเสริมสวยเมืองไทยจาก salonandbarberclub.com นะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาอยู่ในงานแถลงข่าวที่สุดฮอตแห่งปี กับการจัดงาน Hair Fashion Show ครั้งยิ่งใหญ่ XTREMELY NIHON A VERY,VERY JAPAN by LOLANE ซึ่งมี Mark Thawin Ultimate Hair Solution เป็นซาลอนระดับแนวหน้าของเมืองไทย ร่วมกับผลิตภัณฑ์ของ Lolane เป็นผลิตภัณฑ์ชั้นนำของเมืองไทยอีกเช่นกัน งานนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเยี่ยม มีทั้งผู้มีเกียรติในวงการเสริมสวย เซเลบ ดารา เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
เป็นได้แรงบันดาลใจมาจากญี่ปุ่นเพราะว่า1การที่มักเดินทางไปญี่ปุ่นเยอะๆเนี่ยไม่ปีหนึ่งหลายๆครั้งไม่ว่าจะเป็นการเดินเป็นการ hair show หรือการไปเที่ยวส่วนตัวก็แล้วแต่ inspiration ทั้งหมดมาจากญี่ปุ่นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตอบความเป็นตัวมักได้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นโชว์แฟชั่นเสื้อผ้ามักก็ไปเดินทางญี่ปุ่นไปเพื่อจะไปซื้อเสื้อผ้าที่นั่นเพราะฉะนั้น part แบ่งออกเป็น4 part ในเรื่องของสีสันที่จัดจ้านหรือการตัดผมที่มีสไตล์เป็น geometric หรือการพับผมแบบญี่ปุ่นหรือการ เป็นแนวทางแบบว่าดูอลังการอวงการครับ แล้วอย่าง
สำหรับงานนี้ XTREMELY NIHON A VERY,VERY JAPAN by LOLANE จะจัดขึ้นในวันที่ 10 สิงหาคม 2559 ที่จะถึงนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะวัฒนธรรม วิถีชีวิตแฟชั่น และนวัตกรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่น นำมาผสมผสานกับวิถีของไทย จนกลายเป็นสุดยอด Hair Fashion Show ระดับประเทศเลยทีเดียว บอกเลยนะคะว่างานนี้ไม่ควรพลาดสำหรับช่างเสริมสวย และผู้ที่สนใจต้องการหาแรงบันดาลใจในการทำงาน ย้ำกันชัดๆอีกครั้งนะคะว่า งานนี้ XTREMELY NIHON A VERY,VERY JAPAN by LOLANE จะมีการจัดขึ้นในวันที่ 10 สิงหาคม ณ ห้อง Jubilee Ballroom ชั้น 11 ของโรงแรม The Berry ประตูน้ำ แล้วพบกันนะคะ